สวัสดีครับทุกคนยังอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดียามดึกนะฮะ วันนี้อยู่ข้างนอกฮะตอนนี้ นี่ วันนี้นะครับก็อยู่ข้างนอกฮะ เอ้ย ดาราเบอร์ใหญ่ก็ว่าไป อันยอง สวัสดีครับ Hello 你好 I love you Where are you bro Okay I'm at near เจ้าพระยาริเวอร์นะครับ นี่เห็นไหมคน สวัสดีครับพี่เชอรี่ กินข้าวที่ไหนลูกฝนตกไหม ตกครับผม แต่ตอนนี้ผมอยู่ร้านกาแฟนะฮะ ยังไม่กินข้าวเลยครับหิวเหมือนกัน Hello Hi from Indonesia สวัสดีจากฟิลิปปินส์ คิดถึงที่สุดครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกัน คิดถึงลุงต้นไหม คิดถึงครับ คือวันนี้นะครับผมก็จะมา spoil งานวันเกิดตัวเองนะฮะ ก็คือว่าวันที่ 23 เนี่ยจะจัดโปรเจกต์งานวันเกิดใช่ไหม แล้วก็ขายบัตรไปแล้วด้วย แต่ตอนนี้นะครับ บัตรยังขายไม่หมดเลย เหลืออีกไม่กี่ที่แล้วมั้ง รู้สึกว่าจะเป็นโซน B กับโซน C นะครับผม ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับผม อย่าลืมไปซื้อนะครับ เพราะว่าเขาเรียกอะไรบัตรมีจำกัด แล้วก็อยากให้ไปกันทุกคนนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับทุกคน ผมกำลังทำอะไรอยู่นะแป๊บนึง อ๋อ ก็จะมา spoil งานเขาเรียกอะไรนะ งานวันเกิดเนาะ ก็คืองานวันเกิดเนี่ย ก็จะเป็นธีมโอมากาเสะใช่ไหม เราจะทำอาหารหรือเปล่า ไม่มีครับผม <laughs> มันเป็นแค่ธีมแบบ feel แบบว่าเสิร์ฟคอร์สความสุขอะไรเงี้ย ก็ในคอร์สหนึ่งมันก็จะมีหลายคอร์สใช่ไหมแบบคอร์ส appetizer ก็จะเป็นแบบ appetizer จะเป็นยังไงก็คือจะเป็น feel แบบว่าเหมือนเราก็จะมีการร้องเพลงเต้นหรือว่าทำโชว์ต่างๆเนี่ยมาให้ทุกคนดู เริ่มสนใจกันยังเริ่มสนใจแล้วใช่ไหม ก็อย่าลืมไปซื้อบัตรนะครับ แล้วตอนนี้เหลือแค่โซน B กับ C แล้วเนาะ เพราะว่าโซน A เนี่ยก็หมดไปแล้ว โอเคครับ I love you Mexico ก็คือ ตอนนี้บัตรก็ขายทาง Ticket Melon นะครับผมสำหรับใครไม่มีก็อย่าลืมไปจับจองกันนะครับผมเพราะว่า มันก็เหลือไม่มากแล้วแหละโซน B กับโซน C เนาะก็สำหรับใครที่พลาดการกดบัตรไปตอนแรกนะครับก็ มากดได้นะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ โซน A แย่งชิงสุดๆใช่ไหม ใช่ แต่ B กับ C ก็ยังเห็นชัดอยู่นะเอาจริง นักขายบัตรท่านหนึ่ง ใช่ครับต้องมาขายบัตรเนี่ยเพราะว่าเห็นไหมกดกันแล้วไม่ยอมโอนตังมันก็หลุดไงเห็นไหมแล้วเราก็ต้องมานั่งขายบัตรอีกตอนแรกนึกว่าจริงๆตอนแรกอะแบบว่ากดแบบ บัตรหมดเลยนะแต่ว่าแบบว่าพอมันไม่โอนตังมันก็แบบไม่นับอะเข้าใจไหม นั่นแหละทุกคนก็อย่าลืมแบบว่ากดเสร็จแล้วโอนด้วยนะครับผมเราก็จะได้ไปเจอกันวันที่23ตุลาเนาะ ไม่ยังเล่าเรื่องธีมไม่จบเลย ธีมงานก็จะเล่าธีมเสร็จแล้วแต่เรายังเล่าแบบว่า detail spoil ในงานไม่เสร็จเลยก็คือในงานเนี่ยก็จะมี โชว์ถูกไหมจะมีเล่นเกมจะเจอแบบว่าน้องๆในสังกัดผมแล้วก็จะเจอแขกพิเศษที่จะมาร่วมในงานด้วยนะครับผมแต่ขออุบไว้ก่อนว่าใครจะมา ทุกคนคาดเดาไม่ถูกหรอกครับผมเชื่อผมสิ นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกในงานวันเกิดนะครับผมก็มาเจอกันได้นะครับผม อยู่ไหนอ่ะพี่กันบอกอยู่แถวแม่น้ำเจ้าพระยาผมเป็นร้านคาเฟ่สตาร์บัค นี่ นั่นแหละครับผมก็ โอกาสเหลืออยู่ไม่มากนะครับผมตอนนี้ มาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับเหลืออีกไม่กี่ใบละ แต่ว่าเราก็ต้องขายให้หมดนะครับผม <laughs> Love from Indonesia ครับผม ก็ว่างครับเดี๋ยวลองพาเดินเล่นดีกว่า นี่ Welcome to Thailand everyone ไม่ใช่ละ โอเคนะครับนี่วิวสวยไหมทุกคน จริงครับพี่อุ้ยอยู่ตรงไหนก็เห็นน้องต้นตัวใหญ่แน่นอนนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับก็คือผมเดินไปหาถึงที่แน่ครับถึงที่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะโซนไหนก็ตาม ดีไหม ใช่ครับมาหากันเยอะๆนะครับผมเพราะว่า ในวันนั้นเนี่ยก็จะมีงาน แบบเขาเรียกอะไรอะงานแบบจัดเต็มแล้วก็มีโชว์แบบพิเศษหลายอันแล้วก็มี special guest เยอะแยะเลยนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนมากันรับรองว่าแบบ สนุกแน่แล้วก็แบบว่าไม่พลาดอะไรดีๆแน่นอนครับ โอเคไหม นี่ครับ ตอนนี้ นี่ เนี่ยเห็นเรือด้านหลังไหมครับผม เฮ้ยอยู่ไหนแล้ว ไม่ใช่เรือผมครับไม่รู้เรือใคร โอ้ยเห็นพระจันทร์ไหม Love you to the moon to the moon and back โอเคนะครับทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผมตื่นมาพรุ่งนี้เนี่ยขอแบบว่า อุ๊ยบัตรขายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม ได้นะ ทำให้ได้นะ โอเคไหม โอเคนะครับ Tomorrow I wake up all ticket sales โอเค promise <laughs> โอเคนะครับ พี่จะไปเที่ยวไหนแล้วคะไม่ได้ไปเที่ยวครับอยู่คาเฟ่วันนี้มานั่งทำงานอ่านหนังสือ มาอ้อนขนาดนี้ใช่ ต้องซื้อแล้วนะซื้อให้หมดเลยด้วย ทำอะไรอยู่ครับสุดหล่ออยู่คาเฟ่ครับผม ขอใส่ฟิลเตอร์ลองหน่อยใส่ฟิลเตอร์หน่อยโอเค ใส่ฟิลเตอร์ดูดีขึ้น10เท่า ใครยังไม่มีบัตรต้องมีแล้วถูกต้องนะครับ มีแจกด้วยนะ รอติดตามกิจกรรมได้เลย เยี่ยมแจกผมหน่อยครับ More spoiler เหรอ โอเค So in <coughs> ยังไงดี So in the event we will have special guests. You don't know who he or she is, and we are playing games, we are singing, dancing, and make a show. And the theme is about omakase. It's like a course we it's represent the special course, like we will serve you fun and like kind of like amusing thing. It's kind of like Japanese style. No, literally my style to present your from my heart to your heart, okay? <laughs> กินข้าวหรือยังครับ ยังไม่กินเลยครับ ราตรีสวัสดิ์แล้วหรอ ยังไม่ดึกเลยนะ So cute ขอบคุณครับ Who is the guest star? No, not from Japan, but from <laughs> Thailand. ถ้าพี่อ่านเม้นต์หนูจะไปวิ่งรอบบ้านเลย เอาเลยครับ วิ่งเลย I will go to your birthday party. Very good. Everyone can come, okay? Can I come to your heart? Sure.
โอเคนะครับ ทุกคน I got to go because the waitress the store is going to close soon. The waitress is coming. <laughs> โอเคนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ตื่นมานะครับ ขอบัตรขายหมดเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ใช่ ตื่นมาขอให้บัตรขายหมดเลยนะครับผมมันเหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับโซน A กับโซน B นะครับทุกคนเราก็อยากจะแบบขายให้หมดเลยนะครับผมจะได้แบบว่าไปทำเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมด้านอื่นต่อนะทุกคนทุกคนใครยังไม่มีนะครับ ต้องมีนะครับผม แล้วก็ไปเจอกันเยอะๆวันที่ 23 นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย see you.